Get ready Get ready
พวกเราเรามาชุมนุม
เออ
มาลุม
หนึ่งสองสาม
อืมอืมอืม
ใจรัก สมัคร
โอ้
สมาน ไอ้เหี้ยโอ้ยมึงจะจะจะ
อุ้ย
ก็ยังจะเอาอีกนะ
อืม
อุ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ยังอีกโอ้โห
อืม
อุ้ย ไหนมัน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 
นี่
ไหนมัน
นี่ไง
ไหนมัน
นี่ไง
อุ้ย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 จะตายจะตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อืม
อุ้ย
ตาย
อ้าโอ้ย
เก็บ
แสบไข่
คนนี้คนนี้
นี่คนคนนี้เหรอ
อืมอืมอืมี
คนน้
จัดให
ไอ้เจาะเกาะเวท
้ จัดให้
อืม
คนนี้
เออ
อืม
ด้วยคน
ให้
อืม
ด้วย อืม
อะไรโนติโนสเอาอะโนติโนสเอาอะโนติโนส
เออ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 
เหี้ย
อุ้ย ใช่เรื่องไหมลุง
ใช่เหรอ
เล่นเล่นเบฟเล่น
เฮ้ย
อืม
อืมอย่า
อยาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาอ่ะมึง
ตายแน่
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
ๆเฮ้ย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 
หายแล้ว
อืม
อืออืออีกทีเดียวอืออือ
อืม
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
อืออือ
อุ้ ยลำปางหนาวแล้วเอาไอ้คอน
เจ็บเจ็บเจ็บจริง
เจ็บจริง
เจ็บจริงอะไรจริง
อือ
อย่าอันตีนะ
เอ้ยท่านแม่ทัพข้าเอ้ยท่านผู้นำข้าใครจะแตะเพป่ะ
ไป
เอาเหรอไอ้คอนอุ้ย อุ้ย
เจ็บว่ะเจ็บว่ะเจ็บว่ะ
เอาเหี้ย
เจ็บไหม
เจ็บไหม
นั่นไง
ครับครับ พี่ครับ พี่ครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสามปัก
ตื้ม
อือ
ปักปัก
อือ
มาเชอร์คนมาเชอร์ อืมโอ้
อืออือ
โ
แอบหลัง
อ้ โอ้ยอืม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 
เอาเหรอเอาเหรออุ้ยอุ้ย
อืม อืม
บ้านบอกแสบไข่
หนาวหนาว
ลำปางหนาวแล้ว หนาวจนหน้าสั่นปักสั่นกันหมดแล้วน่ะ
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อันติแล้ว
อืมอืม
อืออือ
โอ้โอ้เชิด
กดเลยกดเลย
ไป
ตาย
ไป
นี่ นี่
ตีตีตี
นี่นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาไป
นี่ไงนี่ไงอยากได้ของเหรออยากได้ของเหรอ
นี่เอาของเหรอเอาของเหรอ เออแบ็คหนานะเว้ยแบ็คหนานะเว้ยเออทำไมลิง
อืม เวล
ลำปางอ่ะ
ลิง
หก
ลิงล่วงกลาวเลย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เอาของคืนมา เอาของคืนมา